สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ประยุทธ์จบแน่ อาจารย์จุฬา หมออั้ม รุมยำ นิรโทษกรรมเหมาเข่ง ถ้าเคยหนีคนไข้มาไล่อีปู ก็ต้องหนีคนไข้มาไล่ไอ้ตู่ อาจารย์จุฬาไม่เห็นด้วย เสนอพรก.นิรโทษบุคลากรสาธารณสุข ชี้ไม่เข้าเกณฑ์ ไม่มีความจำเป็น ข้อ 7 สะท้อนผู้เสนอร่างกฎหมาย มีเจตนาเช่นไรผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรสันต์ เลี้ยงบุญเลิศชัย อาจารย์คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่รัฐบาลเล็งออกพรก.จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พุทธศักราชความว่าในความเห็นของผมแน่นอนว่านอกจาก 7 ข้อซึ่งสามารถสะท้อนให้ได้ว่าผู้เสนอร่างกฎหมายมีเจตนาเช่นไรแล้วร่างพรก.ฉบับนี้หากมีการประกาศใช้จริงอาจมีประเด็นของการไม่เข้าเกณฑ์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 172 ด้วยกล่าวคือมาตรา 172 กำหนดเงื่อนไขสำหรับครม.ในการออกพรก.ไว้โดยสรุปอย่างน้อย 2 ประการได้แก่ 1. ต้องเป็นกรณีจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนและหลีกเลี่ยงไม่ได้ และ 2. เพื่อประโยชน์ในอันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ คำถามคือร่างพรก.ที่กำลังจะนำเสนอฉบับนี้เข้าเกณฑ์ทั้งสองข้อหรือไม่ หากถามผมผมเห็นว่าไม่เข้าเกณฑ์ครับ เพราะไม่ใช่กรณีที่มีความจำเป็นฉุกเฉินถึงขนาดหลีกเลี่ยงไม่ได้ขนาดนั้น และเนื้อหาสาระของร่างพรก.ฉบับนี้ทุกข้อรวมถึงข้อ 7 ด้วย ก็ไม่ได้ชี้ให้เห็นถึงขนาดว่าออกมาเพื่อรักษาความปลอดภัยสาธารณะอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ในรูปแบบของพรก.เพราะเป็นการไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้พรก.เป็นเครื่องมือกฎหมายของรัฐบาลที่จะใช้ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากจริงๆ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วผมเห็นว่าขณะนี้รัฐบาลเองก็มีพรก.ฉุกเฉินใช้อยู่แล้ว ซึ่งก็มีโครงสร้างของบทคุ้มครองความผิดเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติทำนองเดียวกัน เหตุใดถึงต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้ อย่างไรก็ดี หากยังคงยืนยันว่าต้องการออกกฎหมายฉบับนี้จริง รัฐบาลก็พึงต้องเสนออยู่ในรูปแบบของกฎหมายปกติอย่างพรบ.ที่ต้องผ่านการพิจารณาตรวจสอบของรัฐสภาตามกระบวนการต่อไปครับ อันหนึ่งขอย้ำอีกครั้งว่าโดยส่วนตัวไม่เห็นถึงความจำเป็นในการออกกฎหมายฉบับนี้ครับถ้าคุณเป็นคนดีคุณจะไปกลัวอะไรจะออกพรก.มายกเว้นความผิดทำไมด้านนายอิราวัต อารีกิจหรือหมออั้มได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า สมัยยิ่งลักษณ์รัฐบาลแข็งแกร่งมากปัญหาไหนก็ล้มไม่ได้แม้เรื่องน้ำท่วมจำนำข้าวม็อบหน้ากากขาวม็อบแช่แข็งม็อบสนามม้าสารพัดจะม็อบมาพังเพราะแฮชแท็กนิรโทษกรรมเหมาเข่งทำให้ม็อบนกหวีดกปปส.เห็นช่องได้ทีสวมรอยอ้างประชาธิปไตยเพื่อทำลายชาติเอาแต่พวกตนและยังพังมาจนถึงทุกวันนี้ นิรโทษกรรมสุดซอยลักหลับประชาชนเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยยังเครียดยังต้องหลั่งน้ำตาแม้ว่าจะยกมือสนับสนุนก็ทำทั้งน้ำตาในคืนนั้นฝ่ายประชาธิปไตยก็ด่ายับเพราะโกรธแค้นอภิสิทธิ์สุเทพทหารและอื่นๆไม่อยากให้มีการนิรโทษกรรมส่วนฝ่ายเผด็จการก็ด่าเละได้ช่องเพราะกลัวจะเอาทักษิณกลับมาแล้วตนเองจะไม่มีที่ยืนส่วนประชาชนที่ติดคุกเพราะการเมืองนั่งตาปริบๆในคุกในตารางบางคนก็ตายในนั้นไม่ได้ออกมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด จริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตำหนิเรื่องนี้สมัยเป็นพิธีกร Wake Up Thailand ที่ Voice TV ผมไม่ได้ตำหนิเรื่องการนิรโทษกรรมเหมาเข่งแต่ตำหนิที่ไม่ค่อยเป็นค่อยไปไม่ตรงไปตรงมาไม่บอกประชาชนก่อนพูดอย่างร่างอย่างเสนออย่างทั้งที่จริงๆแล้วหลักการไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะบุคคลย่อมเท่าเทียมกันในสิทธิมนุษยชนสิทธิพลเมืองในรัฐธรรมนูญถ้าจะนิรโทษจะไปละเว้นคนนั้นคนนี้ไม่ได้ที่เขียนมาซะยาวกำลังจะบอกว่าข่าวที่แว่วกันมาข่าวลือเรื่องนิรโทษกรรมวัคซีนว่าจะให้นิรโทษผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ต้นที่เลือกวัคซีนและบริหารวัคซีนผิดพลาดจนทำให้มีคนตายและเกิดโรคระบาดจนประเทศต้องพังยับเยินทุกด้านทั้งสาธารณสุขเศรษฐกิจการศึกษาและอื่นๆและไม่ใช่แค่นิรโทษกรรมการเมืองเหมือนครั้งทักษิณยิ่งลักษณ์ปี 2557 ข่าวลือนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้ถ้าจริงผมขอพยากรณ์ไว้เลยครับตรงนี้ว่ามันจะเป็นจุดจบของรัฐบาลประยุทธ์รัฐบาลที่ว่ามีของดีแบ็คดีดวงแข็งนักหนาจะถึงจุดจบก็คราวนี้ผมพยากรณ์ไว้เลยถ้าท่านเคยหนีคนไข้มาไล่ปูเพราะคัดค้านนิรโทษกรรมเหมาเข่งปี 2556 ปีนี้คงต้องหนีคนไข้มาไล่ไอ้ตู่ คัดค้านนิรโทษกรรมเหมาขวด นิรโทษกรรมวัคซีน ปี 64 เหมือนที่เคยทำแล้วล่ะ นิรโทษแค่ผู้ปฏิบัติ แต่ผู้ที่บริหารวัคซีนผิดพลาด ทั้งรัฐมนตรีหรือแม้แต่นายกต้องรับผิดชอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ